สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนครับ ผมจ่าแมน เจ้าของเพจจ่าแมน Thai-Esarn ครับ พี่น้องครับ พี่น้องเคยได้ยินตำนานเรื่องเมืองหนองหานหล่ม พี่น้องเคยได้ยินเรื่องผาแดงนางไอ่ พี่น้องเคยได้ยินเรื่องท้าวพังคีบ่นะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆผู้หลายๆคนเนี่ยต้องเคยได้ยินนะครับ และเคยฮู้จักประวัติความเป็นมาของผาแดงนางไอ่เมืองหนองหานหล่มนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ประวัติความเป็นมานะครับ ผู้หลายคนเนี่ยอาจสิบ่ฮู้นะครับว่า อันเรื่องเดิมแท้ๆเนี่ย เรื่องแท้ๆเนี่ย ผาแดงกับนางไอ่นี่บ่แม่นคู่สามีภรรยากันเด้พี่น้องกัน บ่แม่นผัวแม่นเมียกันเด้ ผาแดงกับนางไอ่นี่บ่แม่น เอ้า แล้วผู้ใดล่ะ เป็นผัวของนางไอ่แท้จริงนะครับ คันพี่น้องเคยได้ฟังพระเทศน์แล้ว เพิ่นว่าสาธยายไหลหลั่งมากมีเรื่องพูดถึงเมืองบาดาล โบราณชี้นาคมีลูกนามว่าท้าวพังคี ชาติก่อนนี้เป็นผัวเมียกับไอ่คำ เกิดชาตินี้มีกรรมมาบันดลไอ่เป็นคนกุศลสร้าง ร่างสวยงาม เห็นบ่พี่น้องครับ นี่คือประวัติความเป็นมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกให้ฟังว่า เอ๊ะ ผู้ใดคือสามีแท้ๆของนางไอ่นะครับ เดี๋ยวมาบอกกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ส่ำนี้ก็แล้วกัน สวัสดีครับ